สวัสดีค่ะ บ้านสวนทรงรักพาชมบรรยากาศยามเช้าเช่นเคยค่ะ นี่ค่ะท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะเช้านี้ อากาศดีสุดๆ นี่ค่ะ มีหมอกมีน้ำค้างพอดีเมื่อวานฝนตก สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:30ค่ะ สวยงามมากเลย ค่ะ บริเวณบ้านสวน เราก็จะมีไฟนะคะเห็นไหมคะขาวๆไฟยังไม่ดับเลยค่ะ นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์ ส่องแสงสว่างมาที่บ้าน นี่ค่ะ ไฟยังไม่ดับเลยค่ะ ไฟพลังแสงอาทิตย์ ยังส่องแสงสว่างอยู่เลยค่ะ ทางนู้นก็มีสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ บ้านน้องสาวก็ แสงสว่างส่องเป็นสีเหลืองๆส้มๆเลยค่ะ ค่ะต้นข้าวของเราที่เพิ่งปลูกก็ สดชื่นค่ะได้น้ำได้ฝน นี่ค่ะโอ้สวย อยากโชว์ท้องฟ้าสวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะข้าวของเราก็สดชื่นค่ะ มองไม่เห็นค่ะยังมืดอยู่เลย 5:30นี่ค่ะไฟ พลังแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์นี่ค่ะ นะตรงนู้นก็ยังสว่างอยู่ เสียงนกนะคะ แกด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  โอเคค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้ต่อชมต่อเนื่องขอบคุณค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ ที่บ้านสวนทรงรักฟิลิปพาร์ทค่ะนี่ค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะท้องฟ้าสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าสวยมากค่ะวันนี้ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะบ้านของเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ แสงสว่างก็ส่งมาที่บ้านเรา นะคะ บ้านหลังน้อย เห็นได้ยินเสียงนกไหมคะ ค่ะชมบริเวณ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ วันนี้ท่าทางฝนจะตกเช่นเคยค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว สวยมากๆค่ะ สีเหลืองสดๆ แล้วก็สีส้มๆกำลังจะขึ้นมาตาม สวยมากค่ะ และดวงอาทิตย์ก็ ขึ้นตรงนี้ละค่ะ ทุกวันค่ะ สวยค่ะ สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศเช้าๆ เพื่อพี่น้องลูกหลาน สดชื่นค่ะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ พาชมท้องฟ้าสวยงามของบ้านสวนทรงรักนะคะ วันนี้วันที่ 30 เดือน กรกฎาคม 2563 นะคะ นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศยามเย็นของ บ้านสวนค่ะ ทุ่งนา แล้วก็บรรยากาศเห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่สวยมากเลย อู้ตื่นเต้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ
You don't need more, you know. You don't need a big house like me. I never would make
วันน้ำมูค่ะ
Never again.
เชิญแต้มฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เพื่อนมาเยี่ยมบ้านสวนค่ะ คุณไฮกับคุณภรรยาน้องหมวย นี่ค่ะ กระท่อมน้อยเรา ท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ
But anyway,
ว้าว สวยมากมาก Same paradise เลย darling.
The surrounding is not more.
โอ้วันนี้บรรยากาศท้องฟ้าสวยมากๆค่ะ สวยจริงๆ โอ้ my god สวยสวยสวย
Nobody came.
ว้าวขอบคุณค่ะ สวยสวยสวย นี่น้องหมวยมาเยี่ยมเราค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มาเที่ยวบ้านสวนกันค่ะ นี่มาทานอาหารเย็นด้วยกันโอ้สวยมากค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ